รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เมืองมะขามหวาน อุทยานน้ำหนาว ศรีเทพเมืองเก่า เขาค้ออนุสรณ์ นครพ่อขุนผาเมือง
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหพัฒน์ให้น้องปี
สวัสดีค่ะ
หก นะครับ รายการที่จะมาตามหาเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเด็กไทยทุกคนครับ
พร้อมรับแรงบันดาลใจในการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์ผ่านสาระความสุขและความสนุกมากมายค่ะ แล้ววันนี้นะคะเราสองคนค่ะมาตามหาเด็กดี หรือยอดมนุษย์ตัวจิ๋วกันที่โรงเรียนบ้านเนินสะอาดจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
และผู้สนับสนุนใจดีของเรามาโดยตลอดนะครับ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชน บริษัทที่ส่งเสริมการทำความดีเพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
แล้ววันนี้นะคะ รายการของเราจะมีสาระและความสนุกอะไรบ้าง ไปชมตัวอย่างพร้อมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ อัดแน่นไปด้วยความสุขและความสนุกมากมายขนาดนี้ ยังไงก็ต้องติดตามให้ได้ตลอดทั้งรายการเลยนะครับ ส่วนตอนนี้เราไปพบกับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนบ้านเนินสะอาดจังหวัดเพชรบูรณ์กันเลยครับ
อัตลักษณ์ของโรงเรียนบ้านเนินสะอาดนะครับอ่อนน้อมออมทรัพย์อนุรักษ์ไทยครับผมโดยทั่วไปแล้วครับโรงเรียนบ้านเนินสะอาดเนี่ย เราจะใช้ หลักคุณธรรมพื้นฐานก็คือหลักคฤหัสธรรมนะครับสี่ประการก็ได้แก่สัจจะความจริงใจทามะ แล้วก็ขันติจาคะนะครับในการจัดการเรียนการสอนเนี่ยเราจะปลูกฝังเรื่องความซื่อสัตย์อันดับแรกก็คือซื่อสัตย์ต่อตนเองก่อนเจอของหายมาให้ครูประกาศหา เจ้าของมายกย่องชมเชยกันในหน้าเสาธงทำให้เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองน้องนายนี่เป็นเด็กที่หัวไวปรับตัวเก่งและเป็นที่รักใคร่ของคุณครูของเพื่อนๆโดยเฉพาะเขาได้รับแต่งตั้งเป็นหัวหน้าชั้นด้วยนิสัยดีกล้าแสดงออกกล้าอาสายกของถือของให้คุณครูในอนาคตข้างหน้านะครับน้องนายเป็นตัวอย่างในการเสียสละดูแลสังคมในโอกาสต่อไปครับ
ช่วงเด็กดีเพื่อชาติ
ต้องขอขอบคุณนะครับท่านผู้อำนวยการของโรงเรียนมากๆเลยนะครับแต่ตอนนี้ได้เวลาที่เราจะไปตามหาเด็กดีหรือว่ายอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก ของเราแล้วครับกับช่วงเด็กดีเพื่อชาติครับ
ใช่แล้วค่ะพี่โจยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะ เป็นเด็กที่ชอบช่วยเหลืองานต่างๆค่ะ แล้วน้องเนี่ยยังมีความโดดเด่นด้านภาษาอังกฤษอีกด้วยนะคะ ที่สำคัญค่ะ เคยไปแข่งเล่านิทานภาษาอังกฤษมาด้วยค่ะ
โอ้โหเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้งั้นเราไปตามหายอดมนุษย์ตัวจิ๋วกันเลยดีกว่าครับ
ไปกันเลยค่ะ
Good morning. My name is พัชรพลจันแถมธนทัศน์ I study at บ้านเนินสะอาด School. Today I would like to tell you about the story of Snow White. Her mother died when she was a baby, and her father married again. But the new king was evil. The evil queen liked to ask the magic mirror every day.
เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่กับยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก กันแล้วนะครับก่อนอื่นเลยให้น้องนะครับแนะนำตัวให้พวกเราและคุณผู้ชมทางบ้านรู้จักหน่อยดีกว่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายพัชรพลจันแถมธนทัศน์ ชื่อเล่นชื่อน้องนาย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ ห้า โรงเรียนบ้านเนินสะอาด จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
น้องนายนะคะ เป็นยอดมนุษย์ตัวจิ๋วของเราในวันนี้นะคะพี่โจอย่างที่บอกไปค่ะว่าน้องนายเนี่ยมีความโดดเด่นทางด้านภาษาอังกฤษมากๆเลยนะคะแล้วก็ยังไปแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษมาด้วยใช่ไหมคะแล้วน้องนายเนี่ยมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะเวลาที่เราไปแข่งขันเล่านิทานค่ะ
ผมท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษและฝึกเล่านิทานทุกวันครับ
แล้วน้องนายไปแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษมาได้รางวัลอะไรคะ
ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่หนึ่งการแข่งขันเล่านิทานภาษาอังกฤษครับ
อย่างนี้ก็แสดงว่าน้องนายชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษถูกต้องไหมครับ
ครับ
ทำไมถึงชอบเรียนวิชาภาษาอังกฤษครับ
เพราะเรียนสนุกได้รับความรู้และได้ภาษาไว้สื่อสารในอนาคตครับ
นอกจากนี้นะคะน้องนายก็ยังมีความเป็นผู้นำด้วยค่ะพี่โจน้องนายเป็นผู้นำอะไรคะ
ผมเป็นหัวหน้าห้องครับ คอยดูแลความเรียบร้อยต่างๆในห้องเรียนครับ
นอกจากน้องนายนะครับมีความเป็นผู้นำแล้วนะครับยังเป็นจิตอาสาอีกด้วยน้องนายช่วยเหลือผู้อื่นยังไงบ้างครับ
ผมช่วยงานคุณครู เช่น จัดโต๊ะคุณครู ทำความสะอาดห้องเรียน และแจกนมโรงเรียนครับ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างที่ได้ช่วยเหลือผู้อื่น
รู้สึกสุขใจที่ได้ทำประโยชน์ให้แก่ผู้อื่นครับ
อยู่ที่บ้านน้องนายช่วยเหลือที่บ้านยังไงบ้างคะ
ผมทำงานบ้าน เช่น กวาดบ้าน ถูบ้าน ซักผ้า และดูแลน้องครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะครับ เป็นทั้งเด็กดีและเด็กที่กตัญญูมากๆเลย งั้นพี่ขอถามเราหน่อยว่าโตขึ้นน้องนายอยากเป็นอะไรครับ
อยากเป็นคุณครูครับ อยากให้เด็กไทยอ่านออกเขียนได้ และเป็นคนดีของสังคมครับ
พี่อ๋อมและพี่โจนะคะ เอาใจช่วยนะคะแล้วก็เชื่อว่าน้องนายจะต้องเป็นคุณครูที่ดีได้อย่างแน่นอนค่ะ มาถามเกี่ยวกับเรื่องของความดีความซื่อสัตย์กันบ้างนะคะ น้องนายคะน้องนายคิดว่าเด็กดีและมีความซื่อสัตย์จะต้องเป็นยังไงคะ
ไม่คดโกง ไม่พูดโกหก และไม่ขโมยครับ
ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนดีมีความซื่อสัตย์จะดีต่อตัวเรายังไงครับ
เป็นคนน่าเชื่อถือ น่าไว้วางใจ มีแต่คนชื่นชอบครับ
แล้วน้องนายคิดว่าถ้าทุกคนในประเทศของเราค่ะ เป็นคนดีและคนซื่อสัตย์ประเทศของเราจะเป็นยังไงคะ
สังคมจะน่าอยู่ ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรืองครับ
คำถามสุดท้ายครับ น้องนายอยากจะฝากอะไรถึงคนที่ไม่ดีคนที่ไม่มีความซื่อสัตย์บ้างครับ
อยากให้กลับตัวกลับใจเป็นคนดีเพื่อตนเอง ครอบครัวและสังคมครับ
และนี่แหละครับคือยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก ของเรานั่นเองนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณน้องนายมากๆนะครับที่มาถ่ายทอดเรื่องราวดีๆ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กไทยทุกคนนะครับทางรายการขอมอบผ้าคลุมยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว
และประกาศนียบัตรให้ไปเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะน้องนายจะชวนเราไปทำกิจกรรมกันด้วยนะคะพี่โจแต่ว่าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้นต้องติดตามกันในช่วงหน้าค่ะ
และอีกหนึ่งกิจกรรมสุดพิเศษของเรานะครับที่อยากจะเชิญชวนโรงเรียนที่เข้าร่วมรายการสหพัฒน์ให้น้องปี หก นะครับร่วมสนุกประกวดร้องเพลงและแสดงความคิดสร้างสรรค์ผ่านบทเพลงความซื่อสัตย์เพื่อส่งเสริมนะครับให้เด็กๆทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์นะครับเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับสังคมไทยครับ
โดยทั้ง ยี่สิบหก โรงเรียนที่เข้าร่วมโครงการจะต้องทำการแข่งขันเพื่อชิงรางวัลค่ะ โรงเรียนไหนที่ทำการแสดงโชว์ความสามารถได้อย่างยอดเยี่ยม และได้คะแนนตามเกณฑ์การตัดสินของคณะกรรมการมากที่สุดจำนวน ห้า โรงเรียนก็จะได้รับรางวัลจากทางโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติไปค่ะ โดยสามารถติดตามลุ้นโรงเรียนที่จะได้รับรางวัลได้ในสัปดาห์สุดท้ายของรายการสหพัฒน์ให้น้องปี หก ค่ะ
ส่วนตอนนี้นะครับได้เวลาที่เรานะครับจะไปร่วมเชียร์และส่งกำลังใจนะครับให้กับน้องๆที่เข้าร่วมกิจกรรมจากโรงเรียนบ้านเนินสะอาดจังหวัดเพชรบูรณ์ไปกันเลยครับ
ไปกันเลยค่ะ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดพ้นไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงาน นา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 
นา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 ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี หากว่าใครไม่มี ชาตินี้เอาดีไม่ได้ มีความรู้ท่วมหัว เอาตัวไม่รอดพ้นไป คดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมการงานคดโกงแล้วใครจะรับไว้ให้ร่วมงานเอ่ยประเทศไทยซื่อสัตย์นะครับ ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ปลูกต้นไม้ใหญ่อย่าเก็บผลไว้กินแต่เพียงผู้เดียว การทำงานเมื่อประสบความสำเร็จแล้วควรแบ่งปันผลประโยชน์ให้ผู้อื่นและส่วนรวมด้วย
ช่วงเด็กดีรักชุมชน
และช่วงนี้คือช่วง
เด็กดีรักชุมชน
ใช่แล้วนะครับผมซึ่งช่วงนี้นะครับผมเราก็จะมาพูดคุยกับคุณครูผู้นำกิจกรรมของเรานั่นเองนะครับนั่นก็คือคุณครูอุมาพรครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณครูอุมาพรครับกิจกรรมของเราในวันนี้คือกิจกรรมอะไรครับ
ค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้นะคะ ก็คือกิจกรรมเหรียญโปรยทานสร้างฝันค่ะ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เด็กๆนะคะ จะได้เรียนรู้วิธีการพับเหรียญนะคะ แล้วก็เด็กๆเนี่ยก็จะได้เรียนรู้การแบ่งปันให้กับผู้อื่น และการเป็นจิตอาสา เมื่อเด็กๆพับเหรียญเสร็จนะคะ เด็กๆก็จะนำไปมอบให้กับเจ้าภาพ เพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระให้กับเจ้าภาพ ซึ่งเด็กๆเองก็ได้บุญและสุขใจด้วยค่ะ
และวัสดุอุปกรณ์มีอะไรบ้างคะคุณครู
อ่าวัสดุอุปกรณ์ของเรานะคะ ก็จะมีริบบิ้นนะคะ มีเหรียญสตางค์ มีกรรไกร มีไม้บรรทัดค่ะ
เป็นกิจกรรมที่สุขใจทั้งผู้ให้และผู้รับจริงๆนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันค่ะ เรามาถามความพร้อมของน้องๆกันก่อนนะคะ น้องๆพร้อมไหมคะ ถ้าน้องๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปทำกิจกรรมกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
น้องๆทำกิจกรรมกันไปแล้วนะคะ เรามาถามความรู้สึกของน้องๆกันบ้างค่ะว่าทำกิจกรรมในวันนี้ได้อะไรค่ะ
ดีค่ะ ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ และเป็นการฝึกสมาธิไปในตัวด้วยค่ะ
รู้สึกสุขใจที่ได้แบ่งปันความสุขให้กับชุมชนครับ
สุดยอดมากๆเลยค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราสองคนเนี่ยก็รู้สึกชื่นใจมากๆนะครับที่ได้เห็นจิตอาสาตัวน้อยนะครับทำความดีด้วยหัวใจแล้วก็รู้จักการแบ่งปันให้กับผู้อื่นผ่านกิจกรรมเหรียญโปรยทานสร้างฝันนะครับพอเห็นแบบนี้แล้วเนี่ยพวกเราสองคนเนี่ยก็ชื่นใจมากๆเลยครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะพี่โจแล้ววันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณครูอุมาพรค่ะ ที่พาเรามาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้นะคะ และขอบคุณน้องๆทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมกับเราด้วยค่ะ
พอวันนี้เนี่ยเราเห็นน้องๆเป็นเด็กดีกันแบบนี้ครับทางรายการของเราขอมอบชุดผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ให้กับเด็กดีประจำโรงเรียนบ้านเนินสะอาดจังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นรางวัลแห่งการทำความดีและความซื่อสัตย์กันไปเลยครับ
ช่วงฐานการเรียนรู้
เข้าสู่ช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์กันแล้วนะครับ ซึ่งช่วงนี้เนี่ยน้องๆก็พร้อมที่จะเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของขยะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดการขยะหรือการลดปริมาณขยะ เพื่อนำความรู้ที่ได้ไปต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อตนเอง ต่อโรงเรียนและต่อชุมชนครับ
และวิทยากรประจำฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์ของเราในวันนี้นะคะ ขอต้อนรับคุณวสันต์ศรีจันดาค่ะ นักจัดการงานทั่วไปชำนาญการพิเศษ รักษาการผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม องค์การบริหารส่วนตำบลยางสาว อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ และถ้าน้องๆพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
การบริหารจัดการขยะนะครับตามหลัก สาม อาร์ นะครับ สาม อาร์ ก็คือ Reduce นะครับ Reuse แล้วก็ Recycle Reduce ก็คือการใช้น้อยนะครับหรือการลดการใช้นะครับสมมุติการใช้ถุงพลาสติก เราก็จะใช้วิธีในการเลือกใช้ถุงผ้านะครับแทนในการใช้ถุงพลาสติกนะครับตรงนี้ก็จะเป็นการลดการใช้นะครับ อาร์ ที่สองนะครับก็คือ reuse นะครับ reuse หรือการใช้ซ้ำก็คือการที่เรานำสิ่งต่างๆนะครับที่เราใช้ไปแล้วนะครับเอากลับมาใช้ใหม่ อาร์ ที่สามนะครับก็คือการรีไซเคิลนะครับการรีไซเคิลคือการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็รวบรวมนะครับนำขยะเข้ากรรมวิธีในการแปรรูปนะครับให้เกิดมาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับพี่จะมาชวนน้องๆผลิตสิ่งของนะครับจากขยะเหลือใช้โดยใช้หลัก reuse นะครับก็คือการผลิตที่ใส่ของด้วยหลอดดูดน้ำที่เหลือใช้แล้วนะครับผม
มาประดิษฐ์ที่ใส่ของจากหลอดดูดน้ำเหลือใช้กันค่ะ อุปกรณ์ก็มี หลอดดูดน้ำเหลือใช้ ขวดพลาสติกเหลือทิ้งที่ทำความสะอาดแล้ว กระดาษเหลือทิ้ง กาว กรรไกร และอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆ วิธีการทำ นำขวดพลาสติกที่ทำความสะอาดแล้วมาตัดให้ได้ความยาวที่ต้องการ ตัดกระดาษให้มีขนาดเท่ากับขวดพลาสติก ทากาวและแปะลงบนขวดพลาสติกนำหลอดดูดน้ำมาทากาว แปะลงบนขวดพลาสติกให้สวยงาม ตัดหลอดดูดน้ำให้ได้ความยาวตามขวดพลาสติก ตกแต่งตามจินตนาการ เพียงเท่านี้น้องๆ ก็จะได้ที่ใส่ของน่ารักน่ารักจากหลอดดูดน้ำเหลือใช้ไว้ใช้งานแล้วค่ะ มาดูฝีมือการประดิษฐ์จากน้องๆกันบ้าง ว่าจะออกมาน่ารักน่าใช้กันขนาดไหนค่ะ
ถือเป็นช่วงเวลาที่สนุกสุดสร้างสรรค์มากๆนะครับที่วันนี้เนี่ยน้องๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของขยะนะครับรวมถึงการลดปริมาณขยะเพื่อสิ่งแวดล้อมในโรงเรียนของน้องๆเองนะครับแล้วก็ชุมชนของน้องๆด้วยนะครับผมทีนี้ครับเรามาถามพี่หนุ่มกันบ้างดีกว่านะครับว่าวันนี้เนี่ยน้องๆได้เรียนรู้เรื่องอะไรกันบ้างครับ
ครับสำหรับน้องๆนะครับก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการแยกประเภทขยะนะครับแต่ละประเภทนะครับแล้วก็การบริหารจัดการขยะตามหลัก สาม อาร์ นะครับซึ่งในการบริหารจัดการขยะนี้นะครับน้องๆก็สามารถจะนำไปใช้นะครับประโยชน์นะครับให้กับชุมชนนะครับของเราต่อไปครับผม
ก็ต้องขอขอบคุณพี่หนุ่มมากๆนะคะ ที่มาให้ความรู้กับน้องๆในวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ และช่วงฐานการเรียนรู้ธนาคารขยะออมทรัพย์โดยบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนก็อยากจะให้น้องๆรวมถึงคนในชุมชนนะครับได้เรียนรู้วิธีการคัดแยกขยะอย่างถูกต้องเลยมอบทั้งตาชั่งและถังขยะทั้งหมดนี้ให้กับทางโรงเรียนไปเลยครับ โอเคครับผมได้เวลาที่เราจะสุขสันต์และสนุกไปกับการเล่นเกมนะครับที่จะทำให้น้องๆได้เพลิดเพลินไปกับคำสุภาษิตที่สอดแทรกในเรื่องของคุณธรรมและความซื่อสัตย์กับเกมที่มีชื่อว่าเด็กดีทายได้ถ้าพร้อมแล้วไปชมกติกากันเลยครับ
แบ่งเด็กๆออกเป็นสองทีม ทีมละห้าคน ให้แต่ละทีมส่งตัวแทนหนึ่งคน ออกมาทายคำใบ้สุภาษิตที่อยู่บนศีรษะ และให้ลูกทีมที่เหลือช่วยกันใบ้คำสุภาษิตด้วยท่าทางและคำพูด ภายในเวลาที่กำหนด แข่งรอบละทีม ทีมไหนทายได้มากที่สุดเป็นฝ่ายชนะ
โอเคครับหลังจากที่พวกเรานะครับทราบกติกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนจะเข้าแข่งขันครับอ๋อมเราต้องเช็คความพร้อมกันซะหน่อยอ่าเริ่มต้นด้วยขวามือนะครับของผมเลยทีมสีแดงพร้อมไหมครับ
ค่ะ
พร้อมครับ
ทีมสีชมพูพร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
เริ่มค่ะ คำแรกค่ะ ไปค่ะ อ่ะทายเลยใบ้เลย เออ
วัว
อ่ะมีคำว่าวัวค่ะ
เงินที่ไหนมา
หาย
อ่าอ่าถูกต้องวัวหายสุภาษิตอะไรมีคำว่าวัวหาย
วัวหายล้อมคอก
วัวหายล้อมคอกถูกต้องค่ะคำต่อมาค่ะ
ดินน้ำมันเอาไว้ทำอะไร
ดินน้ำมันไว้ทำอะไร
ปั้น
อ่ามีคำว่าปั้น
ที่เรากินทุกวันอ่ะ
กินน้ำ
เออ
อะไรเนี่ย
รวมเลยรวมเลยรวมเลยสี่พยางค์
ปั้นน้ำเป็นตัว
อ่าปั้นน้ำเป็นตัวค่ะ
เปิดแล้วก็ต้อง
ปิด
อ่า
อะไรที่ไว้สร้อยๆอ่ะใส่นิ้วอ่ะ
ทอง
อ่าปิดทองสี่พยางค์ลองลอง
อันนี้อะไร
หลัง
อ่าปิดทองหลังอะไรรวมเลยรวมเลย
รวมเลย
สี่พยางค์
ปิดทองหลังพระ
ปิดทองหลังพระถูกต้องค่ะ
เริ่มครับมาคำแรกครับอึ๊บ
ผ้าที่เอาไว้เช็ด
เอา มาเร็ว
ผ้าคีริ้ว
อะไรใบต่อใบต่อ
มีกล่อง
ห่อ
มีคำว่าห่อผ้าขี้ริ้วห่อ
ผ้าคีริ้วห่อทอง
ถูกต้องครับคำต่อมาใบเลยอึ๊บ อ่า
ปาก
มีคำว่าปากครับพูดได้พูดได้พูดได้
กัด
มีคำว่ากัดปากกัด
ปากกัดตีนถีบ
ถูกต้องครับอ่าเก่งมากเลยคำต่อมาคำต่อมาสามพยางค์พูดหน่อยพูดทำอะไรกัน
ไม่เอา
ไม่เอาเออรู้ได้ไงวะ
ไม่
<laughs> อ่าไม่เอา
ไม่ไม่เอาถ่าน
ไม่เอาทานถูกต้องครับอ่าคำที่สามแล้วเร็วมาเร็วปุ๊บปึ๊บ เออ
คนสติไม่ดี
คนสติไม่ดีอ่าคนบ้าถูกมีคำว่า
บ้า
วิ่งวิ่งแล้วเรา
บ้า
หอบ
มีคำว่าหอบมีคำว่าบ้ามีคำว่าหอบ
บ้าหอบฟาง
ถูกต้องครับอ่ามาคำสุดท้ายแล้วปุ๊บปึ๊บเออ สามพยางค์
เค็มเค็มเป็นเม็ดเล็กๆสีขาว
เกลือ
มีคำว่าเกลือ
ตรงข้ามกับคำว่าตาย
เป็น
มีคำว่าเป็นเกลือเป็นอะไร
เกลือเป็นหนอน
ถูกต้องครับโอ้โหอ่า หมดเวลาครับ เอาละครับ เรามาสรุปคำกันนะครับผมโดยทีมสีแดงของเราครับ
ค่ะ
ได้ไป ห้า คำ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ โอเค ซ้ายมือทีมสีชมพูได้ไป สาม คำครับ ขอเสียงปรบมือให้ด้วย นี่ เก่งกันทั้งสองทีมเลย
ใช่ค่ะพี่โจน้องๆเก่งกันแบบนี้นะคะ ทางรายการขอมอบผลิตภัณฑ์จากบริษัทสหพัฒนพิบูลจำกัดมหาชนให้กับทั้งสองทีมไปเลยค่ะ
เย้ และเวลาที่เรานะครับจะมาเฉลยคำสุภาษิตกันแล้วนะครับสำหรับคำแรกบ้าหอบฟาง หมายถึงคนที่บ้าสมบัติ เห็นอะไรอะไรเป็นของมีค่าก็จะเอา หรืออาการหอบหิ้วสิ่งของที่พรุงพลังนะครับ
คำต่อมาค่ะ ได้ทีขี่แพะไล่หมายถึงการซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพลียงพล้ำลงค่ะ
ปากกัดตีนถีบ หมายถึงความมานะพยายามทำงานทุกอย่างเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง ไม่คำนึงถึงความยากลำบากครับ
หาเหาใส่หัว หมายถึงรนหาเรื่องเดือดร้อนมาให้ตนเอง หรือไปวุ่นวายเรื่องของชาวบ้านจนตนเองเดือดร้อนค่ะ
ผ้าขี้ริ้วห่อทอง หมายถึงคนที่มีฐานะร่ำรวย แต่แต่งตัวซอมซ่อ ไม่คุยโว โอ้อวดว่าตนร่ำรวย
วัวหายล้อมคอกหมายถึงการคิดหาทางแก้ไข หรือป้องกันภายหลังจากได้เกิดความเสียหายขึ้นแล้วค่ะ
ไม่เอาถ่านหมายถึงคนที่มีนิสัยไม่เอาการเอางาน ไม่ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอัน
ปั้นน้ำเป็นตัวหมายถึงคนที่ชอบโกหก สร้างเรื่องเท็จขึ้นมาอย่างเป็นจริงเป็นจัง จนดูน่าเชื่อถือเพื่อประโยชน์บางอย่างค่ะ
เกลือเป็นหนอน หมายถึงญาติมิตร สามีภรรยา บุตรธิดา เพื่อนร่วมงาน หรือคนในบ้านคิดทรยศครับ
คำต่อมาค่ะ ปิดทองหลังพระหมายถึงการทำดีแต่ไม่ได้รับการยกย่อง เพราะไม่มีใครเห็นคุณค่าค่ะ
เอาละครับ ส่วนตอนนี้ครับได้เวลาที่เรานะครับจะไปชมคลิปดีๆ จากโครงการซื่อสัตย์เพื่อชาติกันแล้วนะครับ เป็นโครงการที่จะปลูกจิตสำนึกน้องๆนะครับในเรื่องของคุณธรรมและก็ความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยครับ
คุณคิดว่าเด็กไทยรู้จักคำว่าซื่อสัตย์ไหม
รู้จักครับ
รู้จักค่ะ รู้จักค่ะ
แล้วความซื่อสัตย์คืออะไร
คือการทำความดีครับ
การไม่โกหก พูดจริงทำจริง เจอเงินเราไปคืนเจ้าของครับ
ใครเป็นคนสอนน้องเรื่องความซื่อสัตย์
พ่อกับแม่ค่ะ
ใครเอาก่อนเลยครูอิ๋วครับ ก็คิดเองนั่นแหละครับ
น้องคิดว่าตัวเองเป็นคนซื่อสัตย์ไหม
เป็นครับ เป็นครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสิ่งที่ถูกต้องครับ
ถ้าเราทำดีเราก็จะได้ดี
แล้วน้องคิดว่าใครซื่อสัตย์ที่สุดในประเทศไทย
พ่อแม่แล้วก็ยาย
พ่อแม่
พ่อหลวงครับ
เด็กยังรู้จักความซื่อสัตย์แล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะ ความซื่อสัตย์เริ่มต้นที่ตัวเรา มาร่วมปลูกฝังความซื่อสัตย์ให้สังคมไทย ซื่อสัตย์เพื่อชาติ
ความรักเป็นความสุขเหนือทรัพย์สินเงินทอง คนที่มีความรักมีจิตใจดี และมองโลกในแง่ดี จะมีความสุขยิ่งกว่าสิ่งใดๆ
ช่วงเมนูเด็กดี
ได้เวลาความอร่อยนะครับที่น้องๆรอคอยกันแล้วนะครับกับช่วงเมนูเด็กดีนั่นเองนะครับซึ่งช่วงนี้เนี่ยเราก็จะมาทำอาหารอร่อยๆให้น้องๆได้รับประทานกันด้วยครับออมครับวันนี้เมนูของเราคือเมนูอะไรครับ
เมนูของเราในวันนี้นะคะ คือเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดกะเพราปลากระป๋องค่ะ ซึ่งเป็นเมนูเส้นยอดนิยมนะคะ วันนี้วัตถุดิบของเรามีอะไรบ้างคะพี่โจ
อย่างแรกนะครับบะหมี่ซื่อสัตย์นะครับบะหมี่ที่ไม่มีผงชูรสนะครับปลากระป๋องซื่อสัตย์ปลากระป๋องที่อุดมไปด้วยแร่ธาตุวิตามินและแคลเซียมสูงนอกจากนี้นะครับก็จะมีเนื้อไก่ครับน้ำตาลอ้อยน้ำมันมะพร้าวซอสหอยนางรมน้ำปลาสูตรโซเดียมต่ำแล้วก็ซอสปรุงรสครับ
แล้วก็จะมีผักต่างๆนะคะ มีกระเพราค่ะ ข้าวโพดอ่อน แครอท กระเทียมและพริกค่ะ ตอนนี้นะคะ วัตถุดิบของเราก็พร้อมแล้วนะคะ เรามาเริ่มลงมือทำอาหารกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราจะมาลวกเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปซื่อสัตย์นะครับประมาณ สองถึงสาม นาทีก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มน่ารับประทานครับ
ได้แล้วนะคะ เส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสของเราค่ะ
ขั้นต่อไปนะครับเราก็จะตั้งกระทะแล้วก็จุดไฟนะครับจากนั้นครับเราก็จะเริ่มต้นด้วยน้ำมันมะพร้าวครับ
ตามด้วยกระเทียมแล้วก็พริกค่ะ หลังจากนั้นก็ใส่เนื้อไก่ลงไปผัดให้สุกค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราจะใส่แครอทนะครับเพื่อเพิ่มสีสันให้กับอาหารของเรานะครับตามด้วยข้าวโพดอ่อนครับจากนั้นนะครับเราก็ผัดให้เข้ากันนะครับ
เป็นเมนูกระเพราที่สีสันน่ารับประทานนะคะ และเต็มไปด้วยคุณค่าทางอาหารจากผักต่างๆค่ะ ตามด้วยเส้นบะหมี่ซื่อสัตย์ที่ไม่มีผงชูรสค่ะ
ต่อไปนะครับเดี๋ยวเรามาปรุงรสกันต่อนะครับผมเริ่มต้นด้วยซอสหอยนางรมครับซอสปรุงรสครับน้ำปลาสูตรโซเดียมต่ำครับ และน้ำตาลอ้อยครับเราก็จะผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ปลากระป๋องซื่อสัตย์ของเราครับ
ปิดท้ายด้วยใบกะเพราค่ะ
สุดท้ายนะครับเพิ่มความอร่อยด้วยปลากระป๋องซื่อสัตย์ของเราปลากระป๋องชิ้นโตๆครับ
และตกแต่งจานให้สวยงามค่ะ เมนูของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่อร่อยแล้วก็ได้ประโยชน์เต็มๆจานเลยค่ะ
พร้อมเสิร์ฟความอร่อยให้น้องๆได้รับประทานกันแล้วนะครับกับเมนูบะหมี่ซื่อสัตย์กะเพราปลากระป๋องครับ
น้องๆ คะ เมนูบะหมี่ซื่อสัตย์ผัดกะเพราปลากระป๋องของเราวันนี้อร่อยไหมคะ
วันนี้นะครับก็ได้เห็นน้องๆจากโรงเรียนบ้านเนินสะอาดจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับเป็นทั้งเด็กดีและเด็กเก่งแบบนี้เนี่ยก็ทำให้พวกเรามีความสุขมากๆครับพวกเราเลยอยากขอส่งต่อความสุขกลับคืนให้กับน้องๆนะครับด้วยการมอบผลิตภัณฑ์ซื่อสัตย์ Yelly Riches และอุปกรณ์กีฬาจาก Mountain ครับซึ่งเป็นอุปกรณ์กีฬาที่ใช้ในการแข่งขันระดับโลกไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลโลกฟุตบอลยูโรปาลีกและกีฬาโอลิมปิกเพื่อให้น้องๆนะครับมีความสุขและสนุกกับการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับรวมไปถึงถังขยะแยกประเภทซึ่งทั้งหมดนี้ให้น้องๆไปเลยครับ
และทางรายการมอบเกียรติบัตรเพื่อแสดงว่าโรงเรียนแห่งนี้ได้ปลูกฝังให้เยาวชนเห็นถึงคุณค่าการทำความดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อสร้างวัฒนธรรมที่ดีให้กับสังคมไทยค่ะ โรงเรียนไหนนะคะที่มีน้องๆที่ทำความดีซื่อสัตย์แบบนี้ค่ะ ส่งเรื่องราวดีๆมาได้ที่ Facebook ซื่อสัตย์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้ค่ะ รายการสหพัฒน์ให้น้องตอนยอดมนุษย์ตัวจิ๋ว Little Hero ปี หก สนับสนุนเด็กดี มีคุณธรรม มีความซื่อสัตย์เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับเด็กๆทุกคนได้ทำความดีกันต่อไปค่ะ
รายการของเราก็หมดเวลาลงแล้วนะครับ สัปดาห์หน้าผมจะพาไปพบกับโรงเรียนไหน และน้องๆที่ทำความดีในเรื่องอะไร ต้องติดตามให้ได้นะครับ ส่วนตอนนี้พวกเราทุกคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เย้